วิธี sub Patreon ช่อง Listen Channel ให้เข้าไปที่ YouTube ของช่อง Listen Channel เลื่อนไปที่แถบ ชุมชน ค้นหาลิงก์ Patreon กดลิงก์ เลือกเปิดผ่านแอป Patreon ก่อนที่จะทำขั้นตอนนี้คุณผู้ฟังควรโหลดแอป Patreon และสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยเสียก่อน พอเข้าผ่านลิงก์มาจะเจอช่อง Dark Listen Channel ใน Patreon ให้กด Become a Patreon กด Join สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ผูกบัตรเครดิตให้กด Add New Payment Method จะมีช่องให้กรอกข้อมูลบัตรเครดิต สามารถใช้บัตร Wecard ของ True Wallet ได้ หรือสามารถจ่ายผ่าน Paypal ได้เช่นกัน คุณผู้ฟังควรเช็คยอดเงินคงเหลือดูก่อนว่ามีพอหรือไม่มีหลายท่านที่บอกว่ากด sub ไม่ได้ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่มาจากยอดเงินไม่พอ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยให้กด Subscribe Now เป็นอันเรียบร้อย วิธีใช้แอปนั้นง่ายๆ ให้เปิดไปที่หน้าหลักของ Dark Listen Channel ไปที่แถบ Collection จะมีนิยายแต่ละเรื่องเรียงไว้ให้เป็นเพลย์ลิสต์ สามารถเลือกที่ไฟล์แรกของแต่ละเรื่องซึ่งเป็นสารบัญที่ได้จัดเรียงตอนไว้ให้ หรือท่านผู้ฟังท่านใดสะดวกเลื่อนหาเอาก็ไม่ว่ากัน
ยินดีต้อนรับสู่ Listen Channel
สามารถปรับ speed ความเร็วคลิปได้
ผนึกสวรรค์หยกมารสถานเทพ ตอนที่หนึ่งนักศึกษาเมืองห้าว แคว้นเจ้าเป็นแคว้นเล็กๆเช่นเดียวกับแคว้นเล็กอื่นๆในดินแดน หนานซานที่นิยมยกย่องแผ่นดินตะวันออกใต้
ถังและนครฉางอานไม่เพียงแต่ฮ่องเต้ของแคว้นเจ้าเป็นเช่นนี้นัก ยินดีต้อนรับสู่ Listen Channel
เจ้าบัดซบ ตอนที่หนึ่งณโรงเรียนมัธยมปลายที่ เก้าสิบห้า ในดาวหยานหวงภูมิภาคหยางโจวเมืองเทียนซูเขตไหมชามีเด็กหนุ่มที่สูง
วิธีการใช้งานนั้นง่ายๆเพียงแค่นี้เอง
นักเรียนต่างก็บ่นพึมพำอย่างกับว่าโดนหักอกพื้นที่บริเวณนั้นมีแต่คอนกรีตและก้อนหินไม่มีแรงแม้จะขยับตัวแล้วขันคงจะบาดเจ็บสาหัสกว่านี้
ขอให้ทุกท่านสนุกกับการรับฟังนิยายของช่อง Listen Channel ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่คอยสนับสนุนตลอดมา
ชั่วร้ายกว่าที่ไม่มีแรง